อะไรวะเนี่ย โอ้โห สวยสวย พี่เล็กทำไมพี่ได้นางฟ้านางสวรรค์กันนี้
สวัสดีจ้าพี่น้อง มาพ้อกับกบไกลเฮียนอีกเก่าเด้อจ้า ผ่านไปสองมื้อก็กลับเข้ามาป่าคือเก่าจ้า อดใจบ่ไหว วันหยุดจั่งใดก็ต้องเข้าป่าให้ได้จ้าพี่น้อง ก็ย้อนว่าหลังจากวันอาทิตย์พี่น้อง วันจันทร์นี่ก็คือบ่มีฝนเลยจ้า ป่าแห้ง แล้ววันอังคารก็คืออากาศดี แบบว่ามีแดดจัด ค่อนข้างที่สิร้อนน่ะจ้า ก็เลยอยากเข้าป่ามาหาเห็ด เพราะว่าจั่งใดก็ต้องมีเห็ดใหม่เกิดขึ้นแน่นอนพี่น้อง และก็ตามที่คิดเลย เพราะว่ามีเห็ดนี่ล่ะจ้า เห็ดเผิ้งแม่มดน้อยเกิดขึ้นจ้า แล้วก็มีซุมเฒ่าแล้วก็มีที่เขาเกิดไว้เมื่อ กลางๆอาทิตย์ที่แล้วอะจ้า แล้วก็นี่ก็เลยจ้า นี่อายุนี่ก็คือประมาณ 6 มื้อแล้วเด้อจ้า 6 เกือบ 7 มื้อแล้ว เห็ดเผิ้งแม่มดตัวนี้จ้า แต่ว่าหั้นก็พอกินได้อยู่ ก็เก็บไปโลดเนาะพี่น้อง ห่านเอาไปให้คนอื่น มื้อนี้ก็บ่ค่อยมีคนมาหาเห็ดปานใดพี่น้อง ก็พ้อผู้เฒ่าหลายคนเติบอยู่ ส่วนใหญ่สิเป็นฝรั่งที่เขาบ่ค่อยได้ทำงานแล้ว เป็นแบบคนเกษียณนั่นแหมจ้า ย่างงมๆซาวๆหาเห็ดเผิ้งนี่ล่ะจ้า พูดถึงว่าเขาได้บ่ ก็แทบจะบ่มีไผได้เลยจ้า เพราะว่าเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานี่ก็คือ คนอยู่ในป่านี่เป็นพันพู้นเด้จ้า คือย่างต่อคิวกันเข้าป่านั่นแหม มันสิเหลือบ่ ถ้าบ่แม่นเห็ดเผิ้งแม่มด แต่ว่าเห็ดเผิ้งแม่มดนี่ก็บ่ค่อยมีคนสิเก็บกินปานใดจ้า เขาย้าน ก็ตามที่คิดไปเลยพี่น้อง เห็ดเผิ้งหวานพวกนี้เขาจะต้องออกอีกแน่นอน เพราะว่าเขาสิรอให้ฝนหยุดตกก่อน นี่ล่ะจ้า เขาก็ฟ้าวโป่งขึ้นมาให้ได้เก็บนี่ล่ะ มื้อสองมื้อเขาก็ใหญ่แล้วเด้จ้า พวกเห็ดเผิ้งหวานพวกนี้จ้า ก็วันจันทร์มันบ่มีฝนเนาะพี่น้อง มันก็เลยทำให้แบบว่าเขามีเวลาเพาะเชื้อใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆจ้า แล้วก็แดดก็ดีนำ แดดดีดี ดีจนค่อนข้างสิร้อนเลยแหมจ้า อากาศ 20 กว่าองศา แล้วก็แดดแบบแดดจัดเลยนะจ้า แบบว่าแสบตาแหม เห็ดเผิ้งแม่มดที่ได้มื้อนี้สิออกไปทางเกือบแก่เด้อจ้า ดอกบานเต็มที่แล้ว แต่ว่าก็ยังกินได้อยู่ แต่ถ้ามันสิบานอีหลีนี่ เห็ดเขาสิหงายหน้าขึ้นไปเลยจ้า หงายไปคือจั่งกังห่มถืกลมพัดนั่นแหมจ้า เบิ่งแหน่จ้า ใต้รังหมวกนี่ก็คือยังละเอียดยังถี่อยู่ นี่ก็กินได้จ้า ยังอร่อยอยู่ แต่ว่ามื้อนี้ก็แอบเก็บเห็ดเผิ้งแม่มดดอกบานๆไปอยู่เด้อจ้า เพราะว่าคิดว่าสิเฮ็ดแนวกินแบบว่าแซ่บๆ มีอยู่ในใจแล้วจ้า สิเอาไป เอาไปทอดกินน่ะแหมจ้า มันบ่เชิงทอดดอก แบบเอาไปรวนใส่กระทะแล้วให้มันเป็นคือจั่งเนื้อแห้งอะแหมจ้า สิลองเบิ่งคืนนี้ล่ะจ้า เบิ่งแหน่จ้าพี่น้อง งามเนาะ ว่าแต่เก็บไปแล้วมันคือซ้ำแท้อยู่ในตะกร้าแหม นี่แหม ตอนนี้ก็ปลายเดือนตุลาคมแล้วพี่น้อง อีกบ่กี่มื้อก็สิเข้าหน้าหนาว ก็คือเดือนพฤศจิกาแหมจ้า ก็เบิ่งจากสภาพป่าแล้วก็คือ เห็ดบ่น่าสิเซาเกิดพี่น้อง น่าสิเกิดขึ้นมาเรื่อยๆ แน่ๆ เพราะว่าเบิ่งจากในป่าเนี่ยจ้า เบิ่งแหน่ นี่ก็คือเห็ดหน้าร้อนเด้จ้า เห็ดเผิ้งแม่มดนี่จ้า ถ้าแม่นอากาศบ่ร้อนจริงนี่มันบ่เกิดเด้จ้า แล้วแดดบ่พอนี่มันบ่ขึ้นเด้ โอ้ย ก็โชคดีหลายเลยล่ะจ้าปีนี้ เพราะว่าเห็ดชนิดนี้มันโคตรแซ่บเลยจ้า แต่ว่าสำหรับมือใหม่หัดเก็บก็คือต้องระวังเด้อจ้า เห็ดคู่นี้มันมีคู่แฝด คู่แฝดก็เบิ่งง่ายๆ จ้า หลังหมวกเป็นสีขาว ขาเป็นแบบเดียวกันกันเลยจ้า แดงๆ แบบนี้ ใต้หมวกก็เป็นแดงๆ ก็คืออย่าไปเก็บเด้อจ้า ถ้าหลังหมวกสีขาว ขอแนะนำก็คือควรที่สิเอาไปต้มจ้า ต้มจักสองน้ำ แล้วก็เทถิ่มนะจ้า แล้วค่อยเอามาแกง แต่ว่าสำหรับกบเนาะ ครั้งแรกที่กินเห็ดชนิดนี้ก็คือบ่ทันได้ศึกษาหยังจ้า บ่รู้เลยจ้า เอามาฝานฝานฝานเป็นแผ่นแหมจ้า คือจั่งแผ่นสเต็กแหมจ้า แล้วเอาไปดาดใส่กระทะ แล้วดาดคือจั่งสเต็กเลยจ้า แล้วก็มากิน อุ้ย โคตรแซ่บเลยจ้า มันแบบกรุบกรอบดีดี กินเข้าไปแล้วจั่งฮู้ว่าต้องเฮ็ดให้สุกเกิน 20 นาที เพราะว่าตอนดาดกระทะนี่บ่ฮอด 10 นาทีเลยเด้อจ้า โอ้ย ไคเด้บ่ตาย แต่ว่าลองกินบ่หลายจ้า มันก็เลยบ่ค่อยเป็นอิหยังจ้า หลังจากหาอยู่ใกล้ๆ สถานีรถไฟก็ย้ายหม่องพี่น้อง ไปหาหม่องสามเหลี่ยมที่มาร์กเอาไว้เลยจ้า ป่านี้เคยมาแต่โดนแล้วจ้า แต่ว่าหั้นก็บ่ค่อยได้หลายปานใด มื้อนี้ก็มาใหม่จ้า ก็อย่างที่เห็นเลย เข้ามาปุ๊บก็ได้กรี๊ดเลยจ้า เพราะว่าบ่มีคนเลยพี่น้อง จอดจักรยานเนี่ยคือย่างเข้ามาแบบสบายๆ โล่งๆ เลยจ้า ก็รู้สึกว่ามาถืกป่าพี่น้อง แล้วก็รู้สึกแบบได้เลยว่ามันจะต้องหลายเลยล่ะ ที่คนบ่ได้เก็บเมื่อเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนาะจ้า เพราะว่ามื้อนี้ก็วันอังคารหนึ่ง ถ้าแม่นเฒ่าก็คือสิเฒ่าบ่หลายดอกจั่งซั้นนะ แต่ว่ามันก็เฒ่าหลายอีหลีพี่น้อง มื้อนี้พ้อแต่เห็ดเฒ่าๆ เบิ่งแหน่ บานเต็มป่าอยู่พี่น้อง
เดียวพี่
โอ
ไป้เที่ยวพิพิธภัณฑ์เดอะลูฟยังต้องไป 2 วัน
ยมาบ่ทันเสียใจหลาย
3 วัน
แต่ว่าก็ยังพอมีเห็ดอ่อนๆให้ได้เกิดอยู่จ้าป่านี้ นี่แหมจ้า มีแต่ดอกงามๆ หมู่เจ้าเห็นอั่นต้นไม้เขาเจ้าตัดบ่ เขาเจ้า ปีนี้เขาเจ้าตัดต้นไม้หลายหลาย เห็นพี่เขาเจ้าว่าเขาตัดเอาไปให้ทางนอเทรดามแหมจ้ะ
ดูค่ะ
นอเทรดามที่อยู่ในปารีสเขาเป็นวิหารเนาะ มันถูกไฟไหม้
นี่เหรอ
แล้วทีนี้
ไหนอีกอู้
มันทางในมันสิมีการตกแต่งต้องใช้ไม้หลาย แล้วทีนี้ทาง la mairie ก็ la mairie ก็คือทางเขตอำเภอแต่ละเมืองนี่นะจ้าที่เขาดูแลป่านี่ เหมือนเขาสิตัดต้นไม้อะไปป้อนให้นอเทรดามแหมจ้า เพื่อที่สิให้ก่อสร้างนอเทรดามขึ้นมาใหม่ให้คือเก่าหั้นแหมจ้า ตามที่เห็นเลยพี่น้อง ปานว่าได้ขึ้นสวรรค์เข้ามาในป่านี่ บ่รกแปนเด้พี่น้อง แปน แล้วก็เป็นบรรยากาศที่แบบเหมาะกับการหาเห็ดมากๆเลย นี่ล่ะจ้าที่
มงเซต้องแดดแรงกว่านี้
ยามเขาหาเห็ดแบบว่าเขาบ่ต้องมาลำบากลำบน หาแบบเป็นแปนนี่ล่ะจ้า นี่คือฤดูเห็ดจริงๆเลยเด้อจ้า แต่ว่าสิ่งที่มี ณ ปัจจุบันที่เห็นนี่ก็คือ มีแต่เห็ดเฒ่าๆพี่น้อง เบิ่งแหน่ นี่ๆแอบอยู่ทางใต้ต้นไม้นี่ล่ะจ้า ไผสิมาเห็น เฒ่าคักเฒ่าแน่พี่น้องเอาบ่ได้ ถ้าแม่นเอาเข้าไปนี่ก็คือเต็มตะกร้าแล้วเด้อจ้า นี่ แต่ว่าถ้าแม่นฝรั่งเห็นนี่เอาเด้พี่น้อง จักว่าเขาเอาไปเฮ็ดหยังกิน รุ่นจั่งซี้แหม เอา ข้อยก็อยากลองคือกันล่ะเนี่ย แต่ว่าหั้นมัน เคยลองแล้ว กินบ่ได้พี่น้อง เอาไปก็หนักซื่อๆ สั่วสิไปฮอดบ้าน บ้านก็จั่งหั้งอยู่ไกลเนาะพี่น้อง สั่วสิออกจากป่านำล่ะ บ่แม่นหยังหลายดอก เอาแบกออกจากป่านี่ก็คือปวดหลังปวดเอวแล้ว โอ้ย เสียดายคักพี่น้อง ป่านี่ถ้าแม่นมาหว่างวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนาะ เอาออกไปบ่ได้เดะนี่จั่งซี้นะ โอ้ย หลายคักหลายแน่ อยู่นำใต้ต้นไม้กะ ใต้ต้นไม้ล้มที่เขาเจ้าตัดก็หลายหลายพี่น้อง โอ้ย เบิ่งแหน่ สะออนคักป่านี่แหม ปีหน้านี่สิมาหาอย่างคักเลยล่ะจ้า สิแล่นตำป่านี้ก่อนเลยล่ะ หาเห็ดตั้งแต่เช้าเท่าบ่ายพี่น้อง ก็มาพ้อเห็ดป่านี่ล่ะ จะแม่นหลายคักเห็ด โดยเฉพาะเห็ดเผิ้งหวานนี่ โอ้ย ดอกน้อยๆก็มีเด้อพี่น้อง แต่ว่ามันสั่นสิลี้ ลี้จักหน่อยแบบว่าจ้ำๆดินเลยแหมจ้า แล้วก็เห็ดมันจะมีเห็ดไข่มุกก็หลายเด้อจ้าป่านี่ การบ่ได้ถ่ายมาให้เบิ่ง แต่ว่าหั้นมีอยู่เด้อจ้า มันฮอดแต่ออก มันกำลังขึ้นตุ๊ปุติปิอยู่แหมจ้า คือจั่งแบบว่ามันเพิ่งโดนน้ำฝนนั่นแหมจ้า แต่ว่าพูดถึงป่านี่แห้งบ่ แห้งคักพี่น้อง เพราะว่ามันบ่มีอิหยังบังแดดให้เขาเลยแหมจ้ะ เพราะว่าป่าส่วนใหญ่สิถูกตัดจ้ะ ตัดหลายเลยล่ะจ้ะ แบบแปนโล่งไปหมด จากที่เคยเป็นป่าทึบๆ ใหญ่ๆ แหมจ้า โอ้ย เห็นแล้วก็สงสารป่าพี่น้อง สงสารเจ้าของนำล่ะ ปีหน้ามาก็คือหญ้าสิขึ้นเด้อจ้ะพี่น้อง ป่าตัวนี้ หญ้าหนามมันแหม มันสิขึ้น แล้วก็สิคลุมป่าบัดนี้เนาะ เฮาก็สิย่างยากเด้ ตอนตัดใหม่ๆ นี่บ่เป็นหยังดอก แต่ว่าหั้นรอไปอีกสักพักส่ำนั้นล่ะ เขาเอิ้นว่านรกมีจริงพู้นเด้ ป่านี่สิหาเห็ดง่ายเป็นพิเศษจ้า สิบ่ย่างวนไปวนมาปานใด เพราะว่าสิหานำร่องทางรถที่เขาแก่ไม้ออกไปแหมจ้า แล้วมันก็สิทำให้เฮาแบบฮู้ว่าล็อกนี้เฮาหาแล้ว ล็อกนี้เฮาทันได้หาแหมจ้า ย่างแบบว่าขึ้นย่างลง ย่างขึ้นย่างลง พี่เล็กสิไปย่างขึ้นย่างลงอีกด้านหนึ่งจ้า กบสิย่างขึ้นย่างลงอีกด้านหนึ่งจ้า หาคือจั่งสแกนคู่ละข้างแหมจ้า สุดแล้วพี่เล็กลาวได้หลายหลาย ลาวได้เห็ดเผิ้งหวานพี่น้อง กบได้น้อยน้อย กบได้แต่เห็ดเผิ้งไอ้แม่มด เพราะว่ากบมาทางป่าแห้งๆ แหมจ้า พี่เล็กลาวไปทางป่าซุ่มๆ แต่ว่าหั้นพูดถึงว่ากบอะไปโชคดีได้ของดีป่ารกพี่น้อง เดี๋ยวสิเอามาให้เบิ่งในคลิปหน้าเด้อจ้า ป่ารกนั่นรกอีหลี บุกหนามเข้าไปเด้อจ้า บ่รู้แม้กระทั่งว่าเฮาสิไปเจออิหยังแหมจ้า เพราะว่ามันจะต้องแบบผ่าทางที่มันเข้าไปแบบยากลำบากเลยจ้า แล้วบ่คิดว่าข้างในสิมีของดีแบบนั้นให้เฮาเห็นแหมจ้า คนอยู่ไกลๆ ป่านี่ก็ลำบากเด้พี่น้อง มาหาเห็ดนี่ สั่วสิมา สั่วสิกลับนี่ ใช้เวลาโดนเติบเด้พี่น้อง ห่าลางเทื่อก็คิดในใจอยู่เด้ว่า โอ้ย จะแม่นบ่ถืกหวยเนาะ ถ้าแม่นถืกนี่ก็คือสิมาซื้อเฮือนอยู่ข้างป่านี่จ้า แต่ว่าสิซื้อไว้หลายหม่องจักหน่อย เพราะว่ารู้สึกว่านั่นรอบๆ นอกปารีสนี่มีประมาณ 4 ถึง 5 ป่าจ้า ที่กบไปเยี่ยมมา อยากได้เฮือนซุป่าเลยแหม รอถืกก่อนเด้อพี่น้อง ตอนนี้มันบ่ทันได้ถืก นี่ก็บ่ายกว่าๆ แล้วพี่น้อง ใกล้ฮอดยามกินข้าว บ่หิวแหม แต่ว่าจั่งใดก็ต้องกิน เพราะว่ามันได้ห่อข้าวมาแล้ว เดี๋ยวสิบ่มีแฮงหาเห็ดจนสิ้นวันจ้า นี่ล่ะจ้า เห็ดก่อนกินข้าวได้ประมาณส่ำนี้ล่ะ เดี๋ยวสิไปสู้ใหม่อีกยกหนึ่งจ้า สุดท้ายก็ขอบคุณพี่น้องที่มาติดตามเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ